อานิสงส์ของการสวดมนต์เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เรานะคะควรจะสวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนค่ะ แต่ถ้ามีเวลาและสวดได้มากกว่านี้ ก็จะดีนะคะ ก็จะทำให้จิตใจของเรามีความสงบ ร่มเย็น มีสติในการใช้ชีวิตและการตัดสินใจต่างๆ ได้อย่างแน่วแน่และถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ อานิสงส์นะคะ การสวดมนต์ก็จะทำให้ชีวิตการงานของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วค่ะ ช่วยทำให้เงินทองไหลมาเทมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงค่ะ จิตจะเกิดเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น แนะนำการสวดมนต์นะคะ ก็ให้สวดได้หลายพระคาถาเลยนะคะ ตามแต่ที่เรารู้สึกชอบ รู้สึกศรัทธา รู้สึกอยากจะสวดนะคะ ในบทนั้นๆ อย่างเช่น การสวดบทพระคาถาพาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก พระคาถามหาจักรพรรดิเป็นต้นค่ะ เมื่อเราสวดแล้วนะคะ ก็จะต้องแผ่เมตตาด้วยทุกครั้งนะคะ ก็จะทำให้นะคะ มีคลื่นพลังงานของบุญเนี่ย แผ่ไปรอบๆรัศมีกายของเราค่ะ ก็จะช่วยในการดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ เข้าสู่ชีวิตเรา และปัดเป่านะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยออกไป ทำให้ทำสิ่งใดนะคะ ไม่ว่าจะในทางโลกและในทางธรรมเนี่ย สามารถสำเร็จและราบรื่นได้โดยง่ายค่ะ สาธุ